มือขยุกขยุย อืม นี่ซุปหน่อไม้ต่อไปเป็นซุปขนุน อืม
พี่จะไปชาร์จแบตไว้เดี๋ยวบัดนี้
ต่อไปเป็นซุปมะเขือ ขบวนซุป ต่อไปเป็นอะไรปน มีปนอีกนะคะ ปนนี่ต้องกินกับผักดอง
ใช่
ผักดองก่อน ผักดอง อืม ป่น ป่นทำพริก
อะไรอีกจ้า
นี่ปลาส้ม
ปลาส้มปลาส้ม อ๋อ
อืม
เอาให้แล้ว
นี่แกงนางเหล็ก แกงใส่หนังหมู กินน้ำก่อน นี่แกงเห็ด
เราจะไปเปิดให้
อืม อร่อย นี่ขบวนอาหารลาว นี่ปลาส้ม ปลาส้มจากโคราชนะคะเพื่อน
ชีวิตครีเอเตอร์ค่ะ
ชีวิต สาวครีเอเตอร์ คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆนะ สามนาทีพอดี อืม ใส่มัน อืม เพื่อนๆ
มานะคะ
ขอบ